ครับชัยเจริญนะครับ ของใหญ่นะครับนะครับหน้าแปดนะครับ บั้งไฟล้านนะครับ
กับความรักนะครับท่าน
ไฟที่ดูคู่ไฟความรักนะครับ
ของแท้นะครับพี่น้องมามาเสียใจนะครับท่าน
ใช่เรามา
ชัยเจริญมากับสีความรักนะครับ
อ่ะเดินทางมาหอมมาถึงเลย
เทพรู้ที่ทำการ
นะครับ
แบกผู้เดียวนะครับลงบางนี้นะครับ
ครับ
เทพบรรลุว่าจะแบกผู้เดียวเลย
แบกเลยครับท่านแบกเลยครับ ป่วยปีนะครับท่าน
นะครับ
ครับ พบหมอกระดูกนะครับตอนเช้านะครับ
มาแล้วมาแล้ว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอ้ยนะครับพี่น้อง ครับเคลื่อนลงนะครับเทพโลกร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ของใหญ่นะครับ
ซอยกันนะครับ หนักนะครับพี่น้องโอ้ยต้องซอยกันหลายๆคนนะครับ
กว่าจะได้ชมกันนะครับ
เทพบรรลุ ที่จริงเพิ่นว่าเพิ่นสิแบกผู้เดียวได้
นักบ่ท่านนักบ่
โอ้มันถึงจะมาพูดตัวนี้
คือว่าสิแบกผู้เดียวคือว่าสิแบกผู้เดียวเทพบรรลุ
เดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันกว้างได้เดี๋ยว
โอ้ย
เต็มที่ครับเต็มที่บรรลุนะหน้าแดงแห้งโมออกนะครับ หน้าแดงแห้งโมออกนะครับนี่
โอ้ย คักแล้วคักแล้วเทพบรรลุนะครับได้แบกบั้งไฟล้านแล้วนะครับมื้อนี้ เอ้า
ใส่เลยครับ
ซื้อบ่ไหม บ่แม่นเอาง่ายดิครับท่านบ่แม่นเอาง่ายดิเทพบรรลุ โอ้ยโอ้ยเด้
สามร้อย
เอา เรียบร้อยนะครับ
เห็ดคักเห็ดเนียนะครับท่าน
มันเป็นของเอาง่ายเด้อท่านมันเป็นของเอาง่ายนะ นะครับ เลี่ยงกำลังจะนำไฟขึ้นสู่ฐานแล้วนะครับ ชัยเจริญนะครับ บั้งไฟล้านนะครับ
โอ้ยท่านเลย
ยิ่งใหญ่มากๆนะครับสำหรับ ไฟล้านนะครับชัยเจริญนะครับ
ขออนุญาตยกมาของชัยเจริญด้วยขวัญและกำลังใจ
นะครับโอ้ นะครับ ความสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องเฮานะครับ ซอยกันดึงบั้งไฟล้านขึ้นฐานนะครับ ถือว่าสวยงามมากๆนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ชัยเจริญ ครับบั้งไฟล้านนะครับชัยเจริญนะครับ เริ่มแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วนายเนาะ ครับเรียบร้อยนะครับทุกจุดทุกหม่องเรียบร้อยปลอดภัย
ครับ สี่สิบห้าแปดสิบ
สวยงามมากๆ สอง สอง หนึ่ง ไป ดันไปลูกดันไปดันไปอีกเครื่องนึงลูกไป ไป ไป อ่ะเบิ่งนำกันไปท่าน
ครับใช่เจริญนะครับ
การแต่งตนแต่งตัว จะต้องสัมผัสจะต้องต่อเนื่อง เบียดติดเรียบร้อย
เบียดเลยนะครับ
กับมือนะครับลานของแอดเทวดา และก็ลานมหาโหด กับมือสองลานเด้อท่านเด้อ
เมื่อนี้ออกจากฐานแต่ละบังนี่แต่ละลงนะครับ
การวางหางในวันนี้มากๆคอยโยกคอยเคลื่อนตัวเบาๆดูดนมแปดบ้านเลย
หัวไฟแยมเปิดเรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับใช่เจริญนะครับ
ลุ้นกันไปครับลุ้นกันไป
ไปนะครับ
มากหลายโปรดติดตามครับ
มีความเบานะครับสำหรับหางของชัยเจริญนะครับมีความเบานะครับ จากสุดหัวสุดเปิดแล้วนะครับ
อ่ะหัวไฟกระแยมเปิดแล้วนะครับปุดปุดปัดปัด
การทำงานต่อเนื่องนะครับ
เหมือนกันดูกันครับ
ร้อยผ่านไป
ผ่านไปแล้วนะครับ
ก็เป็นไฟที่เผาและกระดันโตเนื้อในเด้อกับนี่ดันนะครับ กับเบิ่งน้ำท่านเบิ่งน้ำ เพราะว่าตำแหน่งที่ กับไอ้คุณกับไอ้แทนอยู่นั่นสินะติไกลจากไฟไหม้นะครับ
ครับผมครับ ครับผม
ครับ
ครับครับเบิ่งกันไปนะครับตอนนี้
ครับ
ร้อยสามสิบพัน
ดูกันดูกัน
ครับผมเบิ่งกันไปครับ
ครับบางใหญ่นะครับไม่ต้องแปลยากนะครับ
ครับผม
อยู่ในช่องฝาขาวบางๆตอนนี้การเผาไหม้ก็เริ่มเป็นปัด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 นะครับ
ครับผม
มันจะทำให้ดันโตนะครับ
นะ
ควันออกแบบนี้
ชัยเจริญสู้สู้อดเอาอดเอา
ควันเริ่มดับแล้วนะครับ
ร้อยหกสิบห้าพันครับ
ครับผม
เบาไว้ลูกเบาไว้
อดเอาอดเอา
จากขาวบางเป็นฝาช่องน้ำเงินแล้วนะครับ สู่เขาลูกสู่เขา
รุ่นที่เกิดไปก่อนนะครับ ขาวบางไร้เฉียง คอยโยกคอยเคลื่อน ตอนนี้เริ่ม มีลมมีอย่างซอยนะครับ
ดูกันไปดูกันไปก่อนจะได้แนวอื่นมันจะต้องได้เกือบก้อนนะครับสองร้อยพัน
ครับผม
โอ้ยจะเป็นมือจะสิจะเป็นเอายากกันไหนก็ได้
ครับผม สิบพัน ยี่สิบพันครับผม ขอโยกคอยรถเคลื่อนมานะครับอีกประมาณสองบ้านนะครับจะขึ้นโต๊ะเขาหาฝ่าเท่าก่อนไหลขวางหนาครับ สี่สิบนั่นบนแตะไปไหมนะครับ คอยโยกคอยลดคอยเคลื่อน ลดระดับ เติม สองร้อยสี่สิบห้า
สองร้อยสี่สิบห้าคะแนนนะครับสะอาดนะครับ
สองร้อยสี่สิบห้าคะแนน